โอ้โห อันนี้หอยอะไรครับ
หอยแว่นค่ะ
หอยแว่น
ค่ะ
ย่างกันอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ขายกันยังไงเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นสดๆเอาไปย่างเองกิโลละยี่สิบบาทค่ะ แต่ถ้าสับ
อ๋ออย่างนี้เมื่อกี้สุกแล้วเหรอ
เอ่อให้แห้งกว่านั้นอีกหน่อยถ้าจะกินเลย
อ๋อ
พอดีถ้าแบบนั้นก็คือจะใส่ถุง
อืม อันนี้ขายอันเท่าไหร่อ่ะ
อันอะไรคะ
ขายตัวเท่าไหร่นี่หอย
ต้องลองชั่งดูก่อน
อ๋อ ขายเป็นโล
เพราะมันค่ะ
หอยแว่นเนี่ยมันเอามาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อสตูลค่ะ
อ๋อสตูล
ที่นี่ยังไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อ อำเภออะไรครับสตูล
อำเภออำเภออะไรไม่รู้สงสัย
อ๋อ
ปากบาราไหมไม่รู้แถวนั้นเลยค่ะคือ
อ๋อย่างบนสังกะสีอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าข้างล่างมันร้อน
อ๋อเนื้อมันนิดเดียวแป๊บเดียวก็สุกแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าพอสุกแล้วถ้าเป็นใส่ถุงคือจะพาไปผัดกะเพราอะไรก็ได้
อ๋อ ทำอะไรอร่อยบ้างผัดกะเพรา
แล้วแต่คนเอาไปทำ ผัดกะเพราผัดขิง
อืม โอ้หอยแว่นครับอยู่ที่ เอ่อตะเสะนะครับ อำเภอหาดสำราญตรังนะครับ สุดยอดมากครับ เสียดายผมไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องไปกับคณะแล้วครับ ออกไปละ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้ทั้งหมดเลยครับ ถุงหนึ่งกิโลครับเนี่ย
ค่ะ ถุงหนึ่งห้ากิโล
อ๋อห้ากิโลครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะจะลองย่างให้กินไม่รู้ไปแล้วเหรอคะ
บังไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ